รวมเป็นคาถาธรรมบท26วรรคหันพระพุทธเจ้าผู้เป็นเผ่าพันธ์แห่งพระอาทิตย์ทรงแสดงไว้แล้วขอความเจริญมงคลในชีวิตและขอความไม่ประมาทในธรรมในกุศลกรรมทั้งปวงจงมีแก่ท่านผู้ฟังขอให้ท่านทั้งหลายจงตั้งความศรัทธาเลื่อมใสและอุทิศแผ่ส่วนกุศลไปให้แก่มนุษย์เทวดาสรรพัตว์ทั้งหลายให้มีส่วน แห่งบุญที่ท่านได้ทำการฟังธรรมนี้ด้วยขออำนาจแห่งการฟังธรรมจงเป็นเหตุปัจจัยให้ท่านทั้งหลายจงได้โยนิโสมณสิการได้ศรัทธาในพระธรรมคำสอนได้ปฏิบปธรรมสมควรแก่ธรรมบรรลุมรรคผลนิพพานสิ้นอาสวะกิเลสด้วยการทุกท่านเทินยะถาวาริวหาภุราปริปุเรนติสาการัง เอวามีวาิโตทินังเปตานังอุปาคาปติอิจิตังปฏิตังตุ้หังทิปะเมวะสมิชาตุสัพเพปุเรนตุสังกาปายันโทปนราโซยัตถามานิชติราโซยัตถาสพิติโยวิวัตชันตุสัพพโรโควินาสตุมาเตภวัตวันตรายู สุขีทีกายุโกภวะอภิวาทนาสิลิสะนิจังวุฒาปัจจายโนอจัตตารุธรรมาวัตันติอายุวันโนสุขังพลังปวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพปเดวัตาสัพพุทธานุภาเวนะสดาโสตีภวันตุเตปวตุสัพพมังคลัง รักันตุสาพเดวตาสัพพธรรมานุบาเวนะสดาโสตีภวันตุเตบวะตุสัพพมังครังรักันตุสาพเดวตาสัพพสังฆานุบาเวนะสดาโสตีภวันตุเตสาธุสาธุสาธุ